วันเกิดของผมมีความสำคัญต่อชีวิตของผมมาก
กินเลี้ยงกับพ่อแม่ดีใจมาก
มีของขวัญ มีการฉลองภายในครอบครัวครับ
อะไรดี ไม่รู้เหมือนกัน
ตุ๊กตาบ้างของเล่นบ้างอะค่ะ
ช็อกโกแลตเป็นวันเกิดนะครับ
เค้กสตรอเบอรี่ครับ
เลโก้ครับ
skin ฮีโร่ใหม่ครับ นาคอสครับ เพราะมันเร็วดีครับ
เล่น RoV มาทั้งหมดกี่ปีแล้วครับ
4 ปีก็จนถึงตรงนี้ครับ
คุณแม่ครับ แม่เป็นของขวัญที่ดีที่สุดเลย
แล้วของขวัญที่พิเศษของพี่คืออะไรเหรอคะ
ของพวกเราเหรอ ของขวัญที่พิเศษที่สุดคงจะเป็นการที่ทุกคนอยู่ด้วยกันตรงนี้มาตลอด
ผ่านไป 4 ปี แต่ทุกคนก็ยังไม่หายไปไหน
พวกเราตัวแทนของเกม RoV
ขอบคุณจริงๆสำหรับ 4 ปีที่ผ่านมา พวกเรา RoV และ Art Story ได้ร่วมมือกันทำของขวัญสุดพิเศษให้กับคุณ จากภาพวาดของน้องๆ สู่ของขวัญชิ้นพิเศษ
พวกคุณคือคนสำคัญของเรา
วันนี้วันเกิดพี่อวยพรขอให้มีความสุขครับ
คือหนูขอให้ทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรง อายุยืนนานไม่เจ็บไข้ได้ป่วย
ขอให้ปังๆนะครับ
ให้ RoV และ Art Story ได้สร้างสรรค์ผลงานเพื่อคนพิเศษของคุณ เย้ พวกเรา 4 คนเป็นตัวแทนจาก Garena RoV Thailand ค่ะ เนื่องจากครบรอบ 4 ปีนะคะ ที่เราได้อยู่ด้วยกัน วันนี้ค่ะเรามีโครงการน่ารักน่ารักที่ชื่อว่า RoV X Art Story ค่ะ
ใครอยากสั่งซื้อเสื้อเท่ๆนะครับ มีหมวก มีแมส มีกระเป๋าด้วยครับ แฟนเพจ Facebook Art Story by Autistic Thai ครับ
โอเค อย่าลืมมาช่วยกันอุดหนุนนะคะ ซื้อกันเยอะๆเลยเท่มากๆเลย นี่ดูแต่ละคนลายไม่ซ้ำกันเลย
พิเศษสุดๆ ล็อกอินรับฮีโร่ใหม่ฟรี รอริออน วันเดียวเท่านั้น